สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนภาษาไทย เรื่องฉันทลักษณ์กลอนสี่ ก่อนอื่นนักเรียนต้องเตรียมแบบฝึกหัดที่ครูแจกให้ เพื่อทำกิจกรรมไปพร้อมกับการดูคลิปวิดีโอ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่2นะคะ จะพบกับกิจกรรมทบทวนต่อคำคล้องจองประลองความจำ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทบทวนที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปคำคล้องจองไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเราจะมาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ครูมีคำคล้องจองเริ่มต้นให้คำว่านักเรียน ให้นักเรียนนะคะนำคำที่ครูกำหนดให้นะคะ มาเติมให้มีความคล้องจองต่อเนื่องกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ โดยที่นักเรียนจะกดหยุดที่หน้าจอทำกิจกรรมนะคะ แล้วกลับไปเขียนงานในแบบฝึกหัด เมื่อทำเสร็จแล้วให้มากดเล่นหน้าที่หน้าจอต่อนะคะ และเราจะมาเฉลยร่วมกันค่ะ เราจะมาเฉลยคำคล้องจองกันนะคะ คำที่จะมาคล้องจองกับคำว่านักเรียน จะต้องมีสระและตัวสะกดเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่าอะไรเอ่ย เขียนอ่านค่ะ และเขียนอ่านจะคล้องจองกับคำต่อไปคือคำว่า ร้านค้า ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า ป่าไม้ ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า ใยบัว ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า ชั่วดี ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า สีสัน ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า ขันน้ำ ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า จำเจ ต่อไปจะคล้องจองกับคำว่า เร่ร่อน และคำสุดท้ายจะคล้องจองกับคำว่า ช้อนข้าว เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำถูกหมด 10 คะแนนหรือเปล่า ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาร้องเพลงสวัสดีร่วมกัน ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ ขอสวัสดี วันนี้พบครู มีครูมีหนู เรียนรู้ร่วมใจ นักเรียนลำร้อง ร้อยกองของไทย กรสี่เสียงใส เรียนได้รู้ดี เป็นยังไงบ้างคะเพลงของครู ต่อไปครูจะใส่ทำนองให้นักเรียนฟังนะคะ ขอสวัสดี วันนี้พบครูมีครูมีหนูเรียนรู้ร่วมใจ นักเรียนลำร้องร้อยกองของไทยกลอนสี่เสียงใสเรียนได้รู้ดี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะใส่ดนตรีนะคะ และก็ให้นักเรียนร้องพร้อมกับคุณครูทั้งหมด2รอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มร้องกันเลยค่ะ สวัสดี วันนี้พบครูมีครูมีหนูเรียนรู้ร่วมใจ นักเรียนรำร้องร้อยกองของไทยกลอนสี่เสียงใสเรียนได้รู้ดีขอสวัสดี วันนี้พบครูมีครูมีหนูเรียนรู้ร่วมใจ นักเรียนรำร้องร้อยกองของไทยกลอนสี่เสียงใสเรียนได้รู้ดี ร้องเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้กับตัวเองด้วย แล้วเอ๊ะเพลงสวัสดีที่ครูนำมาวันนี้ จะเกี่ยวอะไรกับกลอนสี่ที่เราจะต้องเรียนกันนะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเพลงกันเลยนะคะ เรามาสังเกตเนื้อเพลงกันนะคะ ขอสวัสดี วรรคนี้จะมีทั้งหมด4คำ เรียกว่าวรรคที่1วันนี้พบครู วรรคนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4คำ เรียกว่าวรรคที่2เรามี2วรรคแล้ว เราจะเรียกว่าเป็น1บาทนะคะ ต่อไปมีครูมีหนู วรรคนี้ก็มีทั้งหมด4คำ เราจะเรียกว่าวรรคที่3เรียนรู้ร่วมใจ ก็จะมีทั้งหมด4คำ วรรคนี้เราจะเรียกว่าวรรคที่4เมื่อมีครบ4วรรคแล้ว เราจะเรียกเป็น1บทนะคะ ถ้าจะแต่งเพลงต่อไป ก็จะมีทั้งหมด4วรรคเหมือนเดิม จะเรียกว่าบทที่2นักเรียนลำร้องร้อยกองของไทย กลอนสี่เสียงใส เรียนได้รู้ดี เนื้อเพลงจะมีความไพเราะ จะต้องมีคำคล้องจองที่จะต้องคล้องจองกัน หรือเรียกว่าคำสัมผัส เพลงของครูก็มีคำสัมผัสกันนะคะ คำสัมผัสนักเรียนเห็นไหมคะ ว่าคุณครูมีคำใดบ้างที่สัมผัสกัน ดี นี้ ครู หนู รู้ ร้อง กรอง ไทย ใส ได้ และยังมีที่สัมผัสคล้องจองกันอีกที่นะคะ เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท เพลงของครูก็จะมีบทที่1 บทที่2 มีทั้งหมดอยู่2บทนะคะ นี่คือการแต่งเพลงที่ไพเราะที่ได้รูปแบบมาจากฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ ต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้ฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ที่ถูกต้อง เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งกลอนสี่ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ฉันทลักษณ์ของกลอนสี่กันนะคะ นี่คือหน้าตาของฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ กลอนสี่หนึ่งบท มีสี่วรรค หนึ่งวรรค มีสี่คำ ดังตัวอย่างที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนี้นะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรก สัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สาม สัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่ นี่คือการสัมผัสในบทที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากแต่งบทที่สองต่อไป ก็จะมีสัมผัสระหว่างบทแบบนี้นะคะ รูปแบบในบทที่สองก็จะเหมือนกับรูปแบบในบทที่หนึ่งนะคะ คำสัมผัสระหว่างบทจะต้องมีคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ในบทที่หนึ่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปนะคะ คำสัมผัสระหว่างบทมีความสำคัญมาก คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างบท และทำให้กลอนสี่ของนักเรียนมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเรียนรู้ฉันทลักษณ์กลอนสี่ไปแล้ว และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนทำกิจกรรมโยงเส้นสัมผัสฉันทลักษณ์กลอนสี่กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 2 ข้อ 2 โยงเส้นสัมผัสและระบายสีคำที่สัมผัสกันตามฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ นักเรียนสามารถกดหยุดหน้าจอเพื่อทำแบบฝึกหัด เมื่อทำเสร็จแล้วให้กดเล่นหน้าจอเพื่อดูเฉลยคำตอบค่ะ ขอความซื่อสัตย์อย่าแอบดูเฉลยก่อนนะคะ ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย เรามาเฉลย ฉันทลักษณ์ของกลอนสี่กันนะคะ โดยที่มีคำสัมผัสโยงเส้นดังนี้ นักเรียนทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ย หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ การบ้านจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 3 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้มาส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทย เรื่องฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ได้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ